เอาละครับวันนี้ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในเกม Fairy Tail Forces Unite จากทางค่ายของ Garena นั่นเองนะเป็นเกมมาใหม่ที่มาแรงมากๆในตอนนี้นะครับ นี่เป็นเกมที่แบบหลายคนรอคอยเนาะ เห็นรอมานานมากๆเลยผมรอเดือนธันวานะครับเปิดให้เล่นเนี่ย ผมก็รอมาพักนึงแหละ จะได้เล่นมันเหมือนกัน ผมก็จะมาแนะนำเทคนิคการเล่นเวทพิทักษ์นะครับ ว่าควรอัพ skill การเล่นแบบ skill ไหนควรออกก่อนทำยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ในหน้าของตัวเวทพิทักษ์ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่คนเล่นน้อยมากนะครับ เป็นตัวที่สำคัญตัวหนึ่งเลยนะครับ ในการ พี วี พี หรือว่าลง พี วี พี กลุ่มเนี่ยหรือว่าตีบอสอะไรพวกนี้เนี่ยอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับ หนึ่ง การอัพ skill ไว้เพื่อฟาร์มนะครับ อัพ skill ไว้ฟาร์มเนี่ยอัพเน้น strength ไปเลยนะครับ เอา VIT มาสักนิดนึงก็ได้เพื่อให้มันอึดสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ skill ไว้เพื่อเอ่อ พี วี พี นะครับ แผนสองนะครับ ซึ่งจะลง Def กับ VIT ไปด้วยนะครับ อ่า ที่ผมลง Def เพราะว่าอะไร ลง Def เพราะว่า เลือดเนี่ย ถ้าเราลงไปเยอะๆถูกปะ การ heal ของแต่ละตัวเนี่ย มันจะ heal เป็นไม่ได้ตามเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับ คือจะบอกว่ายิ่งเลือดเยอะใช่ไหม การ heal ขึ้นอ่ะ มัน heal ได้ที่แบบเก้าร้อยอะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าเรา Def เยอะเนี่ย ตัว heal เนี่ยมัน heal ได้ที่เก้าร้อย ซึ่งมันก็จะดีกว่า เพราะอีกทีมหนึ่งจะตีเราไม่ค่อยเข้าถูกปะแบบเรา Def หนึ่งร้อยเนี่ยกับ VIT หนึ่งร้อยถูกไหมแบบมันไม่เท่ากันอยู่แล้วว่าเกราะเนี่ยมันจะไม่เท่ากัน ซึ่งทีมหนึ่งตีเรามาสมมติตัว Def หนึ่งร้อยนะ ตีเข้าปุ๊บ ตีเข้าไปห้าสิบเนี่ย อีกตัวหนึ่ง VIT หนึ่งร้อยนะ ตีเข้าไปปุ๊บเก้าสิบมันไม่เท่ากันถูกแล้วถูกปะ แล้วก็ตัว heal เนี่ย มันจะ heal ไม่ได้ตามเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับ heal เป็นบวก เอ่อ เป็นค่า heal ของมันนะบวกพลังเวทของเขานะครับ อ่า ซึ่งการ heal เนี่ย มันจะไม่ค่อยขึ้นกับตัวที่ VIT เยอะๆนะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าลง Def ไว้จะดีกว่านะครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็ลง strength ไว้นิดนึงก็ได้เพื่อเป็น damage หรือว่าใครจะเล่นสาย strength ล้วนในการ พี วี พี ผมก็ไม่ว่านะครับ โดนด่าแน่ๆ หรือจะลง Def ล้วนก็ได้นะครับ เป็นตัวยืนค้ำที่แข็งมากๆสำหรับเจ้าตัวเวทพิทักษ์ตัวนี้นะครับ แนะนำเลยว่าทุกทีมต้องมีนะครับ อ่า แล้วก็สำหรับการอัพ skill การใช้ skill นะครับ อ่ะ นี่ในส่วนของ skill นะครับ skill แรกจะเป็น M Def เพิ่มขึ้น ห้าสิบเอ็ด skill สอง ใช้ skill ปีกแห่งแสงนะครับ จะมีแสงลงมาจากด้านบน ทำ damage เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของ damage ของเรานั่นเองเป็น damage กายภาพนะครับ ตัวนี้เป็นตัวกายภาพทุก skill นะครับ skill สองนะครับ อัศวินโต้กลับก็จะเป็น skill ที่ไล่โจมตีนะครับ ส่วนสำหรับ skill นี้นะครับ จะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูสองคน อ่า ถูกปะแล้วก็มี buff เพิ่มมาอีกนะครับ คือเมื่อตัวเองติดศรัทธารบนะครับ ศรัทธารบก็คืออะไร ศรัทธารบเมื่อเราเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราจะไล่โจมตีเป็นสามคนนะครับ จากสองเปลี่ยนเป็นสาม อ่า เป็น skill ที่โอเคเลยนะ แล้วก็เมื่อตัวเองติดศรัทธาดาบนะครับ ศรัทธาดาบก็คือเมื่อเราเลือดต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เอ่อ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ เราจะไล่โจมตีเป็นสี่คนนะครับ ซึ่งถ้าเราเน้น strength ตรงนี้เนี่ย จะไล่โจมตีสี่ตัวถูกป่ะ ตีตัวละ สองพัน อ่ะ ปัง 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 แรงมากครับ แต่ว่าถ้าเราเน้น strength ถูกไหมเราจะไม่อึดเลยนะสำหรับ skill นี้นะครับ เลือกใช้ให้ดีๆแล้วกันเนาะ แล้วก็ปีกแห่งแสงเนี่ยจะเพิ่มการป้องกัน ซี ซี หรือว่าพวกล็อกพวก stun ด้วยเนาะลืมพูดไปเลย แล้วก็ skill นี้นะเป็น skill ที่เด็ดของเราหรือว่าเป็น skill ที่แบบเหมือน ulti ต้นเกมถูกป่ะเออแต่มันไม่ใช่ ulti นะครับ skill นี้เนี่ย ซึ่งจะส่งผลให้ทั้งทีมนะครับกดปุ๊บมันจะ buff ทั้งทีมเลยนะครับลดความเสียหายกายภาพที่ได้รับนะครับ ไม่รวมความเสียหายเวทนะครับอ่าลดแต่ความเสียหายกายภาพนะครับ แล้วก็จะแชร์ damage มาให้เรา ซึ่งเราจะได้รับ damage มาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในจำนวน สอง turn นั่นเอง ซึ่งการโจมตีของเป้าหมายที่โจมตีเพื่อนเราเนี่ยจะลดลงเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ คือลดลงเยอะมากแล้วก็ ถ้าเลือดเราต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอฟเฟกต์นี้จะไม่แสดงผลนะครับ การแชร์จะไม่แสดงผลถูกไหมการลด damage เนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่า skill ต่อไปนะความเชื่อก็คือมันจะเป็น buff นั่นเอง แนว buff โล่อะไรพวกเนี้ย เพิ่มเกราะเพิ่มนู่นเพิ่มนี่อ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มน เอช พี นะก็จะเพิ่ม speed นะครับ แล้วก็ skill ภาสิทธิปัญญานะครับ จะมาอธิบายแล้วว่า skill นี้เป็น skill ที่โอเคอยู่เหมือนกันนะ เราจะเสียเลือดตัวเองเพื่อแลกกับ เอ็ม พี เสียเลือดตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อแลก เอ็ม พี ของเพื่อน หรือว่ามันอาจจะ buff ให้เราด้วยถูกป่ะ อ่า เพิ่มออกมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือดีมากๆนะตอนที่การต่อสู้มันยืดเยื้อใช่ไหมตัวเนี้ยเพิ่ม เอ็ม พี ปุ๊บ ทีมพลิกเลยนะครับ fight นี้พลิกไปเลยนะครับ ก็สำหรับการอัพ skill ทั่วไปนะครับ นี่ ผมแนะนำว่าอัพเป็น ทุกอันนะ <laughs> จะอัพนำก็คือปรุงยานะ อัพเป็น skill นำเลยนะครับ ใช้ในการ พี วี พี ได้นะครับ อ่า อันนี้ผมว่าไม่ต้องอัพก่อนก็ได้นะ การหลบหนีเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ มาในเรื่องของการ พี วี พี นะครับ ซึ่งการ พี วี พี เนี่ยผมจะแนะนำว่าให้ใช้เป็นรูปแบบทีมแบบปีกราชานะครับ อ่า กลยุทธ์ทีมแบบปีกราชานะครับ แล้วก็การใช้ skill นะครับ ลง skill แรกไปเลยว่าเป็น skill โล่พิทักษ์เพื่อรับ damage แทนเพื่อนนั่นเอง อ่า เดี๋ยวผมจะมาสาธิตการใช้ skill คร่าวๆให้ดูนะครับ อ่า เดี๋ยวรอแป๊บนึงเนาะ สำหรับใครที่ไม่อยากใช้ปีกราชานะครับ ผมแนะนำว่าใช้เป็นอันนี้ก็ได้นะครับ ปิดล้อม เพราะว่าคนที่ใช้กลยุทธ์ปีกราชาเนี่ยมีเยอะมากๆ ถ้าเราใช้ปิดล้อมมาแก้ทางเนี่ย จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ จะได้ damage เพิ่ม หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage ของเขาเนี่ยจะลบเป็น หกเปอร์เซ็นต์ กัน แรงคือแบบโดนทีมจุกเหมือนกันนะ อ่า เห็นไหมเราจะรับ damage แทนเพื่อนเห็นไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ซึ่งตัวเราเนี่ยหนาอยู่แล้ว แต่อันนี้ผมเล่นเป็นสาย strength มาถูกปะมันก็เลยไม่ค่อยหนาเท่าไหร่เนาะ ถ้าเรายังไม่ติด effect passive ของตัวเราเนี่ย เราใช้ skill แรกไปก่อนนะปีกแห่งแสง passive คืออะไรก็คือศรัทธาแห่งการรบ แล้วก็ศรัทธาแห่งดาบนั่นเอง อ่า เราใช้ปีกแห่งแสงไปก่อนนะครับ เพื่อเพิ่มอัตราไม่โดน ซี ซี หรือว่าโดนกักขังอะไรแบบนี้เนาะ อ๋อ ลืมบอกไป หลังจาก turn ที่เราใช้ ulti ใช่ไหม เหมือนเขาจะปรับมาใหม่นะครับ ทำให้เราเนี่ย ใช้ skill ไม่ได้หนึ่ง turn นะครับ skill อะไรก็ตามใช้ไม่ได้นะครับหนึ่ง turn นี่เราติดศรัทธานักรบแล้วนะครับ จะมีออร่าเหมือนซูเปอร์ไซย่าขึ้นมา อันนี้เราก็จะใช้ตีได้สามคนแล้วนะครับ อันนี้ตีไปเลยสามคนนะครับ ปุ๊บ ปุ๊บ ตัวเราเนี่ยเป็นตัวที่รับ damage ให้เพื่อนนะ เป็นตัวที่รับ damage ได้ดีมากๆ ซึ่งถ้าอยู่กับตัว heal เนี่ยสักตัวหนึ่งเป็นตัวเวทยาหรือว่าเวทเอ่อรักษาเนี่ย คือจะแบบโคตร โอ พี จะแบบเหมือนอมตะมากเลยนะครับ แบบไม่ตายเอายังไงก็ไม่ลงอ่ะ แบบฮิวเรื่อยๆฮิวเรื่อยชุบชีวิตฮิวเรื่อยๆฮิวเรื่อยๆอย่างเงี้ย เอาไม่ลงจริงนะครับ ตอนแรกผมคิดว่า เออตัวนี้มันจะดีอยู่วะ ผมคิดไปมามันก็โอเคนะยืนได้นานมากๆสำหรับ teamfight เนี่ยผมลองไปเล่น พี วี พี มาได้นะ เก่งเลยนะ ถ้ามีตัว heal ดีๆสักตัวเนี่ย แล้วก็สำหรับการจัดรูปแบบทีมนะครับ ผมแนะนำว่าตัว damage เน้นเป็นเวทพลัง เวทปืนนะครับ damage M Attack ก็เป็นเวทหิมะตัวหนึ่งนะครับอ่ามีเป็นตัว heal สักตัวไม่ก็เป็นเวทอักขระแทนนะครับ ไม่มีตัว heal ก็ได้ แล้วแต่จะชอบเลยเนาะ แล้วก็ตัวเราสี่ตัว เอ๊ะสี่ตัวอย่างวะเนี่ย อ่ะผมพูดใหม่นะ <laughs> พูดใหม่นะ มีเอาเวทพลัง หรือเวทปืนสักตัวหนึ่งอ่ะหนึ่งแล้วนะ แล้วก็มีเวท heal หรือเวทรักษาสักตัวหนึ่งอ่ะสองแล้ว แล้วก็มี ตัวเราเป็นสามถูกป่ะ แล้วก็มีเป็นเวทหิมะตัวหนึ่ง แล้วก็เวทลมก็ได้อ่าประมาณนี้ครับสำหรับการจัดทีมเนาะถามว่าโอเคไหมว่าโอเคเลย เก่งมากๆทีมเนี้ยแบบเอาลงยาก ส่วนทีมที่ผมแบบชอบมากเลยนะ เป็นเวทปืน เวทพิทักษ์ เวทหิมะ เวทรักษา แล้วก็เวทเสริมพลังนะครับ เป็นทีมที่ดูแบบเหมือน perfect เลยครับ เก่งมากๆเลยเอาแบบไม่ลงคือเวทรักษาเขาแบบจะมีโล่แสง พรแสง หิวนู่นหิวนี่ชุบชีวิตอะไรแบบนี้ใช่ไหม คือแม่งโคตรจะโกงอะพูดตรงๆ <laughs> เอาไม่ลงครับ อ่ะสำหรับช่วงของการอธิบายการ พี วี พี การ skill อย่างเงี้ยก็จบไปแล้ว เดี๋ยวมีช่วงต่อไปนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมันเล่นยังไงครับ คือฟาร์มยังไง หาตี้หาอะไรแบบเนี้ย คือตัวนี้เป็นตัวที่หาทีมได้ง่ายมากๆเลยครับสำหรับกิจกรรมนะครับ เพราะทุกคนต้องการมากๆ ซึ่งกิจกรรมแต่ละกิจกรรมเนี่ยมันต้องใช้เวทตัวนี้มันเป็นหลักเลยครับ มันแบบเหมือนพระเจ้ามันผมมาอวยตัวนี้ <laughs> มันเหมือนมาอวยตัวที่ตัวเองเล่นนะครับ อ่า แล้วก็แบบใช้ของใช้นู่นใช้นี่เยอะนิดนึง อ่า แล้วก็สำหรับการฝั่งคริสตัลนะครับ เน้นเป็นพวก เนี่ย พวก heal พวก block seal block attack อะไรพวกเนี้ย พวก def เนี่ย เน้น def เยอะๆนะครับ แล้วก็เลือดสักนิดนึงก็ได้ ถือว่าโอเค มันจะทำให้ตัวเราอึดขึ้น แล้วก็ทีมเขาจะเอาเราไม่ลงนะครับ สำหรับใครที่มองว่าตัวนี้แม่ง ไม่ได้เรื่องอะไรเนี่ย คือคิดผิดนะครับ ให้มองใหม่ให้ดูใหม่นะ ดูว่ามันก็เก่ง มันก็เก่งเลยนะครับ ตัวผมจะได้เป็นสายฟรีนะครับ ไม่ได้เติมอะไรสักนิดนึงเลย อ่ะเดี๋ยวว่าเติมนิดนึงแล้วกัน เติมเอาไอ้เวนดี้อ่ะยี่สิบเก้าบาทอะเนาะ ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> ก็ยังถือว่าสายฟรีนะ ผมไม่รู้เติมมาทำไม ไม่ได้ใช้เลย อ่ะ แล้วก็มีกิจกรรมนะครับ การรับ ของอะไรพวกนี้ รับของไม่หมด พวกนี้จะแจกลักซัดแจกอะไรพวกนี้ก็รับไปเนาะ แล้วก็มี skill วันนี้อีกนิดนึงนะครับ skill ฝึกฝน ผมกดข้ามไปนิดเดียวเอง เมื่อกี้กดมาตรงนี้แล้วใช่ไหม แล้วผมกดออกไปเลย ลืมไปจริงๆ อันนี้ก็ อัพเป็น Physical Def แล้วก็เป็น M Def ก็ได้นะครับ แล้วก็ลงเป็นอันนี้ หรือว่าจะลงเป็นต้านการล็อกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ผมแนะนำว่าลงเป็น Physical Def นะครับ เพราะว่าตัว Physical เนี่ยมันเยอะมากๆ พวก M Def นี่อาจจะมีแค่นิดหน่อยอ่ะ มันมีแค่เวทหิมะหรือว่าที่มันตีแรงๆอยู่ตัวหนึ่งอ่ะ แล้วก็การอัพแบบหมู่นะครับ เน้นเป็น Physical Def เหมือนกัน เพื่อทำให้เขาตีเราไม่เข้าเลยนะครับ อ่ะ ลงเป็นอันนี้ก็ได้ ผมจะเน้นเป็น Physical Def เป็นหลักนะครับ แล้วก็ลงอันนี้นิดนึง อันนี้ก็นิดนึง นิดหนึ่ง นิดหน่อยเนาะ <laughs> เออ ก็มีประมาณนี้ แล้วก็เรื่องของสัตว์เลี้ยงนะครับ การใส่ skill ใส่ buff อะไรพวกนี้ก็เป็นนี่เสริมเกราะนะครับ สองอัน นี่ เป็นรวมกลุ่มและเกราะนะครับ เพิ่ม Physical Def และ M Def ของเรา แล้วก็เพิ่มเลือดมานิดหน่อยเนาะ นี่ประมาณนี้เลย แล้วก็การอัพ status สัตว์เลี้ยงนะครับ เน้นเป็น Strength ไปเลยนะ สัตว์เลี้ยงเนี่ย อัพ Strength รัวๆเลย ไม่ต้องเลือดไม่ต้องอะไร เพราะว่าทีมเขาจะไม่ตีสัตว์เลี้ยงเราก่อนอยู่แล้ว มันจะตีคนก่อนอยู่แล้ว ซึ่งตัวเราเป็นตัวรับตีนถูกปะ ซึ่งผมเห็นหลายเกมเลยนะ ผมมันแบบเขาชอบมาลงที่ผมแบบลงผมก่อนลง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 แบบ damage มันไม่แชร์ถูกปะแล้วผมก็จะโดนตีนเต็มๆอ่ะแบบเต็มๆแบบเป็นพันเป็นพัน แต่ผมก็ไม่ตายหรอกว่ามันตัวแข็งนะครับ เน้นอัพเป็น Def เยอะๆนะครับ แล้วก็ลง Strength ไว้สักนิดนึงหรือว่า Vit สักนิดนึงก็ได้เนาะ สำหรับตัวละครนะครับ คือทุกคนจะลุมสกรรมเรานะครับจำไว้ <laughs> จะเอาตัวรอดยากนิดนึงนะครับ ขอเสริมนิดนึงนะครับ สมมติเป็นตัว heal ถูกไหม มันจะฟื้นฟูเท่ากับพลังรักษาตรงนี้นะครับ นี่ heal power สามร้อยสิบเก้า คือไม่ได้ heal ตามจำนวนเลือดของเรานะถูกไหม การอัพ Def มากกว่าเนี่ยเป็นผลที่ดีกว่าแน่นอน เพราะว่าเลือดเราน้อย มันจะ heal ขึ้นแรงถูกปะเปอร์เซ็นต์เลือดจะขึ้นมาเยอะถูกไหม ถ้าเราเลือดเยอะแล้วมัน heal ปุ๊บ เปอร์เซ็นต์เลือดก็จะขึ้นมากระจึกนึง แล้วก็การโดน damage ก็จะเท่าเดิมถูกไหมเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยค่าฟื้นฟูต่อเนื่องเท่ากับ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของพลังรักษา อ่ะ มันไม่ได้เกี่ยวกับเลือดเปอร์เซ็นต์เลือดของเราเลยถูกไหม ถ้ามันเกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์เลือดเนี่ยการอัพ Vit จะเป็นอะไรที่ดีมากๆ แต่อันนี้มันไม่เกี่ยว การอัพ Def มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่านะครับ อ่า ซึ่งในเกมนี้ยังไม่มีตัวที่ทำ damage แบบความเสียหาย real หรือว่าความเสียหายจริงนั่นเอง real damage หรือว่า pure damage นะครับ ไม่มีนะครับ ความเสียหายจริงตอนนี้ยังไม่มีนะครับ อ่า ส่วนการลงทีมที่ผมแนะนำก็คือเป็นเอลซ่านะครับ ลักซัส แล้วก็เกรน แล้วก็เนสึนะครับ หรือว่าจะลงเป็น เอ่อ ลูซี่แทนนัสึก็ได้เพื่อเอามาล้าง buff อะไรแบบนี้นะครับ ก็โอเคเหมือนกัน สำหรับการฟาร์มเนาะ นี่นะครับ เอฟเฟกต์นะครับ เมื่อ เอช พี ของตัวเองต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า จะได้ศรัทธาลบนะครับ แล้วก็เมื่อต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้ศรัทธาดาบนะครับ ตามที่ผมบอกเป๊ะๆเลยเห็นไหม แล้วก็พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น เจ็ด และ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับ อ่า สมมติเราได้ศรัทธาลบใช่ไหม พลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ พอได้ศรัทธาดาบด้วยมันจะ stack ซ้อนกันนะครับ จะเพิ่มเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะตีปักปักปักแรงมากๆ <laughs> อันนี้ขอกดอัพไปก่อนเนาะ ลืมอัพเลย อ่ะ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับการบอก การเล่นการ เอ่อ อัพ skill การลง skill อะไรแบบเนี้ยสำหรับตัวเวทพิทักษ์นะครับ จำไว้เลยนะครับว่าลง def เยอะๆนะครับ การลง Vit เยอะๆเนี่ยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ผิดมากๆนะครับอ่าแล้วก็ลง def ไว้เยอะๆนะครับ คือผมก็ไม่อยากจะ <laughs> ไปพูดอะไรมากนะครับ การลง Vit def เนี่ย คือหลายๆคนอาจจะมองว่าเอ้ยไอ def เนี่ยมันทำอะไรได้วะป้องกันก็เพิ่มมานิดเดียวดูเลือดเพิ่มมาต้องเยอะอะไรแบบนี้อ๋อก็ตามที่ชอบเลยแล้วกันนะครับ ผมไม่อยากจะไปขัดขวางการอัพ skill อะไรเท่าไหร่นะแต่ผมแนะนำว่าลง def เยอะๆน่าจะดีกว่านะครับอ๋อแล้วก็สำหรับการอธิบายครั้งนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ใครมีอะไรสงสัยอยากจะถามอะไรก็สามารถ Comment มาด้านล่างได้เลยนะครับ หรือว่ามีเทคนิคดีๆ มี trick อะไรดีๆ ก็ Comment มาได้เหมือนกันนะครับเผื่อแบ่งปันเพื่อนทุกคนนะครับสำหรับ skill สายนี้สายนั้นอะไรแบบนี้ หรือว่าอยากให้ผมทำอะไรก็สามารถ Comment บอกได้เหมือนกันอ่ะสำหรับคลิปนี้ผมตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนไปก่อนละบ๊ายบายบายบาย